KUNBUS Gateway Component อุปกรณ์ที่จะแปลง Protocol ต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรมให้เชื่อมต่อหากันได้ ด้วยการ config ที่ง่ายดายและไม่ต้องเขียนโปรแกรม ง่ายดายแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมโอประชากรตาสุศรี Engineer บริษัท QuickERP สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่แนะนำให้ท่านรู้จักตัว Component Gateway นะครับ ที่เป็นตัว Modbus ที ซี พี นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมีอีก สอง ตัวนะครับ ที่จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัวนี้ Profibus นะครับ Gateway กับตัว DeviceNet Gateway นะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยนะครับคลิปคราวที่แล้วเนาะเราจะต้องใช้ในส่วนของตัว Rev Pi Connect ตัวนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อกันนะครับ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ โปรโตคอลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Profibus นะฮะ DeviceNet ก็สามารถเชื่อมต่อเข้ามาที่ตัว Rev Pi ได้เลยนะครับอ่านี้วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นโหมดของอุปกรณ์ที่เรียกว่า Protocol Converter นะครับ ใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ การใช้งานโหมด Protocol Converter นั้นไม่จำเป็นต้องมี Rev Pi Core นะครับ เราสามารถถอดตัวนี้ออกได้เลยนะครับ แล้วเชื่อมต่อหากันระหว่างตัวโมดูล Gateway ทั้ง สอง ตัวทั้ง สอง โปรโตคอลนี้เข้าหากันนะครับ โปรโตคอลที่ หนึ่ง ก็จะสื่อสารกับโปรโตคอลที่ สอง ได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะ config บนหน้านี้นะครับบนหน้าตัวกล่องมันเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์เลยนะครับตัวอย่างเช่นการ DIP switch ของตัว DeviceNet นะครับ เราก็จะ DIP ในรูปแบบของฐานสองนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งนะครับ เราก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ถ้า DIP ลงก็เป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วคำนวณมาในรูปแบบของฐานสองนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่า address ให้กับ DeviceNet แล้วนะครับ ส่วน Profibus นะฮะจะเป็นลักษณะของตัว volume bit ในตำแหน่งของตัวเลขนะครับ โดยจะมีหลัก สิบ กับหลักหน่วยนะครับ เช่นต้องการอุปกรณ์ตัวนี้เป็น address หมายเลข สิบนะฮะเราก็จะบิดไปที่เลข หนึ่ง กับเลขศูนย์นะครับรวมกันคือจะเป็นเลข สิบนะครับเพียงเท่านี้นะครับโปรโตคอลตัวนี้ก็จะเชื่อมหากันแล้วนะครับการเชื่อมต่อนะฮะจะเป็นลักษณะของ Cycle Data นะครับ ก็คือ transfer โดยอัตโนมัติระหว่าง buffer ที่เป็น input กับ output นะครับของทั้งสองโมดูลนี้เข้าหากันเลยนะครับ เพียงเท่านี้ข้อมูลก็จะวิ่งหากันได้แล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวโปรโตคอลอื่นหรืออุปกรณ์ตัวอื่น device อื่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของโปรโตคอลอื่นกันครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรโตคอลอื่นๆของตัว Component Gateway ตัวนี้นะครับ เราสามารถตรวจสอบที่เว็บไซต์ของตัว KUNBUS ได้เลยนะครับ มาดูในโหมดของตัว Gateway นะครับเราก็จะมีในส่วนของตัว Gateway Type ต่างๆเนาะให้เราเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Profinet นะครับ Ethernet PowerLink นะครับ EtherCAT ที่ใช้ในส่วนของ Robot นะครับ C-Cross นะครับ Modbus ที ซี พี นะครับ DeviceNet CANopen นะครับที่ใช้ในส่วนของระบบยานยนต์นะครับ แล้วก็ตัว Modbus ที ซี พี แล้วก็ Serial นะครับนี่นะครับเราสามารถ Mix and Match ในส่วนของ ตัวอุปกรณ์เหล่านี้หากันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Profibus Profinet เท่านี้นะครับโดยที่ไม่ระบุนะครับว่าต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้เท่านั้นนะครับอย่างอุปกรณ์ทั่วไปที่เราต้องซื้อเนี่ยเราจะต้องระบุเลยว่าสื่อสารตัวไหนกับตัวไหนนะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับเราสามารถ mix and match ได้เลยก็จะทำให้เราสื่อสารได้ง่ายขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะทุกช่องทางของ QuickERP ของเรานะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ